ขาวช่วยบำรุงด้วยสารสกัดจากธรรมชาติติดทนนาน 18 สัปดาห์ ช่วยบำรุง ทุกวันสีแดง มันแดงทุกเส้น
ผมชอบ ชุดคอยสตาร์ทนะครับที่ผมพันขึ้นมาเองนะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มา เช็คนะครับดูไฟก่อนนะครับว่าไฟออกจากคอยสตาร์ทหรือเปล่าแล้วเราค่อยต่อเข้ากับสายเมนในชุด คอย KR ที่อยู่ในรถนี้อยู่แล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยว ลองไฟดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสายไฟที่ต่อจากคอยสตาร์ทที่พันนะครับว่ามาหรือเปล่านะครับเราใช้วิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือก็ได้นะครับเราเอาสายมา ถูกับโครงอย่างนี้นะครับ เห็นนะครับเห็นไฟนะครับ กดคันสตาร์ทไปแล้วก็ลากสายไปนะครับ มันจะต้องมีไฟ นะโอเคถ้าอย่างเงี้ย ไฟมา เดี๋ยวเราก็ต่อ สายเพื่อที่จะไปจ้ำต่อกับสายคอย KR นะครับ ที่อยู่ในรถนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเอาหัวเทียนอีกหัวหนึ่งนะครับมาเช็คดูหัวในรถยังไม่ต้องถอดออกก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะดูไฟว่ามาที่หัวเทียนหรือเปล่านะครับระบบที่เรา ทำขึ้นมาเอง คอยที่เราพันมาจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ไฟมานะครับไฟมา โอเค เดี๋ยวมา ลอง สตาร์ทติดกันนะครับลองสตาร์ทดูกันนะครับว่า อันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ ต้องลองไล่หาสูตรดูนิดนึงนะครับสำหรับ Honda GL นะครับการแปลงไฟ มันต้อง แปลงขดลวดใหม่นะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นที่เราเปลี่ยน คอยใหม่ได้นะครับ ติดเลยนะครับเพื่อนๆติดเลยนะครับติดนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่ติดเดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่งนะครับติดแต่ รถคันนี้ ก็โอเคนะครับถือว่าประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งนะครับว่า ชุดคอยสตาร์ทที่เราพันขึ้นมาใส่ Honda GL นี้นะครับมันใช้ได้นะครับมันใช้ได้แล้ว ก็สตาร์ทติดแล้วด้วยนะครับแต่รายละเอียดการทำยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะครับ โอเคนะครับก็ ถอดคาบูมาล้างแล้วก็ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองมา สตาร์ทแล้วก็ทดสอบระบบไฟที่ผมแปลงมา เมื่อกี้นี้นะครับแปลงใหม่นะครับโดยที่พันคอยสตาร์ทใหม่แล้วก็ใช้คอยหัวเทียน ของ KR นะครับเดี๋ยวลองมาติดเครื่องดูนะครับว่าจะเดินเบาได้หรือเปล่าเราต้องทดสอบนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำระบบไฟใช้ได้นะครับมันต้องเดินเบาได้ตำแหน่งไฟได้มันต้องเดินเบาได้ถ้าเดินเบาไม่ได้ก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะครับแต่มันก็ต้องมีปัจจัยที่เครื่องยนต์ด้วยนะครับอันนี้เครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ก็เดินเบาได้ระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ นี่ครับจะเดินเบาได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ กลับนะครับเครื่อง ก็ถือว่าระบบไฟที่แปลงมันก็โอเคนะครับเพราะว่าเราสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับก็โอเคนะครับจบการแปลงที่ระบบไฟแค่นี้นะครับ ส่วนจะให้เครื่องยนต์นิ่งไม่นิ่งแค่ไหนนั้นมันก็มีปัจจัยทั้งที่คาบูการปรับจูนน้ำมันแล้วก็ที่เครื่องยนต์ด้วยนะครับก็โอเคนะครับ